โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงตัว SR นะครับ ที่สามารถใช้งานได้แบบดีๆนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวพื้นฐานดีกว่านะ เพราะว่ามีบางตัวที่ผมอาจจะยังไม่รู้เนาะ ต้องบอกเลยว่า speed ของตัวเนี้ย ดีสุดแล้วนะสำหรับในเกมนี้เนาะ เร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวของลิลี่นะที่ผมเห็นมานะครับ ก็คือ 117บวก15บวก15 จากไหนก็คือบวกจาก skill นี้ เราต้องเสียไอ้ก้อนสีทองเนี่ย3ก้อนนะครับในการที่เราจะอัพ skill ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันครบ 15 อันนะสำหรับ speed นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ speed ไวที่สุดแล้วนะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำของด้วย ถ้าแบบว่าเราทำของเนี่ย แล้วของเราดีกว่านะครับ อ่ะเราก็อาจจะใช้มาเวลนะครับมาเวลเนี่ยเป็นตัวที่ speed ที่เรียกได้ว่า ใกล้เคียงกับลิลี่มากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ 115 บวก 12 จะห่างกันประมาณ 5 นะครับ ในกรณีที่เราใส่ของ speed เท่ากันหมดเนี่ย ตัวของลิลี่เนี่ยจะ speed นำกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าลิลี่เนี่ยทำของไม่ถึงนะครับ ตัวมาเวลก็ มีโอกาสที่จะแซงหน้าไปได้นะสำหรับ speed เนาะแต่ว่าต้องทำของแบบเยอะกว่านะครับ สักประมาณ 5 หรือ 6 นะครับผมเนาะประมาณนี้นะ ก็จะเป็นตัวจริงที่ speed ไวกว่าตัวของลิลี่ได้นะ ในกรณีที่ลิลี่เนี่ยไม่ได้อัพในส่วนของ skill นะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในส่วนของก้อนสีทองในการอัพใช่ไหมล่ะถ้าเขาไม่ได้อัพในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะ ทำให้เขาเนี่ย speed ช้าไปกว่าเรานะเห็นปะบวก10เลยนะ ต้องใช้ถึง3ก้อนนะครับถ้าเขามีแค่2ก้อนเนี่ยก็อาจจะช้ากว่าเราได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะปั้นตัวเนี้ยสุดเนี่ย ก็โอเคก็ยอม <laughs> ผมก็ยอม <laughs> นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเร่งเกรดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวของน้องตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะแต่ speed อาจจะช้าไปหน่อยนะ แต่ว่าก็พอที่จะถูๆได้ไถได้นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่มีมาเวลก็ใช้ตัวนี้ได้แต่ว่าไอ้มาเวลเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า speed ต้นมันเยอะกว่า แต่ตัวเนี้ยมันจะได้เรื่องของการ buff ได้ด้วยนะครับ มีการ buff ATK นะครับ รวมถึงเราจะไม่สามารถโดนผลลดหรือขโมยเกรดได้นะ ก็อาจจะให้ตัวของมาเวลเปิดก่อนแล้วก็ตัวนี้ตามไปก็ได้นะ ถ้าในกรณีที่เราไม่มีตัวของลิลี่นะครับเนาะถ้าเรามีลิลี่ก็ใส่ลิลี่ได้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเราในการ เร่ง turn ที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะ มาดูในส่วนของการ heal ดีกว่านะครับ ก็มีตัวของตัวนี้เนาะ เวเลเลียนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่มอบคงกระพันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเป็นการเฉลี่ย HP ได้นะ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เป็นตัวทิ้งที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง PVP หรือว่า PVE ก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ควรที่จะปั้นไว้เนาะ หรือว่าใครที่อยากได้ฮิวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราลงตีบอสเก็บคะแนนหรือว่าเราเอาไปลง PVP ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างถึกพอสมควรนะครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วย แล้วก็มีการคืนชีพเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องโดน cooldown เพิ่มอีก2 turn นะครับ จากเดิมที่ cooldown 3 turn ถ้าเรา heal เพื่อนปกตินะ ถ้าเรา heal ไปเนี่ยแล้วเราคืนชีพด้วยเนี่ย ก็จะบวกอีก2 turn ก็เป็น5 turn นะครับ ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าเรามีในส่วนของตัว นี่ครับโดกิโดกิเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลด cooldown ได้นะครับเนาะถ้ามันโดนลด cooldown นะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ฮิวได้ดีนะก็จะมีตัวของ เวเลเรียนนะครับกับตัวของน้องซาเนียนะครับตัวนี้เนาะเป็นตัวฮิว ส่วนตัวที่เอามาใช้ทำ damage ได้นะครับก็ตัวนี้เลยครับเก
新しい依頼でもあるのか。
เฮ้ย นะครับใครชอบเกบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ crit rate นะครับแล้วก็จะเป็นการที่เขาเนี่ยตีศัตรูเนี่ยแล้วลด def ด้วยนะเวลาเขากด buff เนี่ยเขาก็จะ buff ในส่วนของ crit rate ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะถือว่าเป็นตัวนึงที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะแล้วก็กดไปแล้วเนี่ยมันเป็นการกด buff ใช่ไหมก็จะรับ turn ต่อเนื่องใช่ไหมเราก็สามารถตีหมู่ได้อีกตีหมู่เนี่ยมันก็จะลด def ของศัตรูทั้งหมดนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากนะแต่ว่ามันจะแตกต่างจากในส่วนของตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวนี้
私と協力
ตัวเนี้ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีการอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่า มันเป็นตัวที่ลด def ศัตรูได้60แล้วถ้าเขาเนี่ย มีติด def อยู่แล้วเนี่ยก็จะโดนเปราะบางนะเพราะว่าเขาทำ damage ใส่4ชุดนะถ้าแบบชุดตีไปชุดแรกติดลด def ไปแล้วเนี่ยตีไปชุดต่อไปเนี่ยนะครับมันก็จะติดเปราะบางนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการพวก buff ATK หรือว่า buff ในส่วนของ crit rate อาจจะต้องใส่ตัวพวกนั้นนะเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าเราอยากจะได้ให้มัน buff crit rate เนาะ หรือว่า buff ATK นะครับในการตีบอสต่างๆนะก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการตีบอสเก็บคะแนนนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีตัวน้องหมาตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว buff เหมือนกันนะ buff ได้ทั้ง ATK แล้วก็ crit rate นะครับแล้วก็มีการอันนี้ด้วยนะเกรด turn บวกนะครับก็หลักๆเลยก็คือเขาจะเอามา buff นี่แหละนะตัวนี้นะก็สามารถใช้งานเอามาเป็นตัว buff ได้นะของสีฟ้าเนาะแล้วก็มีตัวของคาเคนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่ถ้าเราทำCC หนาๆเนี่ย ACC เยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีแบบแช่แข็งหมู่อ่ะผมเคยโดนอยู่นะครับแช่ทีเดียว4ตัวไม่ได้เล่นเลยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โกงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะไวเปอร์นี่ก็คือดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปั้นตัวอื่นดีกว่านะนะก็จะมีอีกหลายตัวที่มันเก่งๆอ่ะสำหรับตัว SR เนาะแต่อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมเอามาแนะนำแล้วกันเนาะก็จะมีตัวของ Marvel นะครับ วาเลเรียนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของซาเนียเกรนะครับแล้วก็น้องหัวชมพูนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของน้องหมานะครับ นะครับตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวของคราเคนนะครับแล้วก็จะมีตัวของ ไดนานะครับเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะส่วนตัวอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็ ลองใช้ได้นะครับแล้วแต่ว่า มันจะดียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวละคร SR ที่เก่งๆเนาะโอเค มันทำง่ายนะครับสำหรับตัวละคร SR เราก็ควรที่จะปั้นติดทีมเอาไว้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องอัพดาวเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอาจจะ reset ได้หรือไม่ได้ต้องรอดูในอนาคตเนาะทำแค่ประมาณ เนี่ย5ดาวก็พอแล้วนะ4ดาว5ดาวก็พอที่จะเล่นได้แล้วนะเพราะว่าเอามาเป็นแค่ยืน buff เนาะอย่างแค่เนี้ยผมก็ทำ3ดาวผมก็เอาไปใช้งานได้ดีเหมือนกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะนะครับผมก็ใช้งานอยู่เรื่อยๆนะ มันก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันในการที่เราจะเอามาเล่นนะสำหรับตัวละคร SR เนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีตัวอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัว Arena ว่าผมแพ้ไอ้มาเวลยังไงนะครับโอ้โหยับบอกได้เลยว่ามันเร็วกว่าผมแบบ มันเร็วอะเพราะว่าตัวของน้องผมเนี่ย status เนี่ยมันพื้นฐานมันค่อนข้างน้อยนะอะแล้วผมเจอคนนี้มาตีผมอีกดูดิโอ้โห1 2 3 4ครั้งอะโดนลดไปเท่าไหร่อะ7 7 7 2 28 29ลดไป29แต้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู คนที่เขาแบบคนนี้ก่อนแล้วกันนะที่เขาไม่มีตัวของลีลี่นะครับ แน่นอนครับผมถ้า speed เขาเนี่ยพอๆกับผมเนี่ย status พื้นฐานของเขาย่อมเยอะกว่าแล้วนะเห็นปะเขาก็จะนำผมได้เลย นะโอ้โหแค่นี้ก็จะดึงอีกอะ <laughs> เขาเอามาดึงแล้วก็เพิ่ม ATK ให้กับตัว หัวแดงด้วยไง หัวแดงนี่คือบอกได้เลยว่าแรงมากนะแล้วก็มีการสร้างโล่ได้ด้วย อาจจะเอาฟินิกออกไปนะครับเอาฟินิกออกหรือว่าเอาตัว น้องหอกออกไปก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้เลยครับ นี่ตัวนี้นะ ตัวของดาบแสงได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคนจีนอันนี้เอาไปแล้วนะแล้วก็นี่ครับคนนี้เขาปั้นตัว ลิลี่นะครับน่าจะ up skill เยอะมากๆเพราะว่าตัวของลิลี่เขาเปิดก่อนเห็นป่ะ เปิดก่อนผมแล้วเขาก็มาดึงมาเวลอีกทีหนึ่ง โอ้โหสุดยอดมาก สังเกตไหมตอนแรกอะถ้าเขาแบบลิลี่ช้ากว่านี้อีกหน่อยนึงอะตัวของผมมาเปิดก่อนมาเวลอีกนะว่ามาเวลเขาอาจจะไม่ได้ทำของเยอะแต่ผมแนะนำนะว่าไม่ต้องไปรีบร้อนทำ speed ในขนาดนั้นหรอกถ้าเรายังไม่เวล35นะครับ อย่างเขาเนี่ยเวลเท่าไหร่ละเวล29อยู่นะครับผมก็เวล35เนี่ยผมก็จะทำ speed ได้มากกว่าเขาถ้าผมแบบของถึงนะครับก็คือ ตอนที่เราเปิดเลเวล35เนี่ยอ่ะ มาดูกัน เลเวล35เนี่ยผมจะฟาร์มโดกิโดกิได้นะครับแล้วก็มาฟาร์มขุมนรกตรงนี้นะนะครับ ขั้นขุมนรกเนี่ยเราจะฟาร์มอย่างนี้เห็นปะ speed เนี่ย อันนี้บวกเท่าเดิมนะครับแต่ว่า orb ข้างในเนี่ย เวลาเราอัพขึ้นเนี่ยจากเดิมที่เราฟาร์มเป็นของสีชมพูตรงนี้นะ เริ่มต้นมาถึงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู speed เริ่มต้นนะครับมันจะบวกทีละ3แต่ว่าถ้าเราเป็นสีแดงเนี่ยน่าจะบวกทีละ4นะ นะครับ ไม่แน่ใจนะเห็นปะ อ๋อถ้ามันบวก3เนี่ย ถ้ามันบวก3เราก็ฟาร์มสีชมพูได้นะแต่ว่าถ้ามันบวกขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วมันลงมากกว่า3เนี่ยมันก็ดีนะ แต่ว่าผม อันนี้ผมต้องลองดูนะอันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวรอว่าเป็นของสีแดงก่อนว่าอันนี้ผมตีไม่ลงไงแต่ว่าเริ่มต้นมามันบวก3นะครับแต่อันเนี้ย อ๋ออันนี้คือเริ่มต้นมาอ๋อโอเค เริ่มต้นมามันบวก2นะครับ เนี่ยแต่ว่าบางอันก็บวก3เห็นปะ แสดงว่าอันเนี้ยมันก็ต้องมีแบบเริ่มต้นมามันก็ต้องมีแบบบวก4เหมือนกันเนาะ แล้วแต่บางชิ้นนะโอเคเลย อ่ะ เนี่ย อันนี้บวก2เห็นปะ มันแล้วแต่บางชิ้นด้วยเนาะ ก็น่าจะมีประมาณบวก4บวก5ได้นะสำหรับตัวของ speed ตรงนี้เนาะแล้วก็หาที่มันเป็นบวก4อะนะมันก็จะเริ่มต้นมามันก็จะเยอะกว่าเนาะแล้วมันก็จะตีขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองฟาร์มของแดงให้ดูมันจะทำของง่ายกว่ารวมถึงการที่เราฟาร์มในส่วนของตัว shell ตัวเนี้ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกี่ดาวนะเดี๋ยวต้องลองดูเพราะว่าผมก็ รอบก่อนผมเล่นไม่ถึงนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมเล่นไม่ถึงเดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าการที่เราอัพตัวที่มันขั้นเพิ่มเติมเนี่ยนะครับจากขั้นสีทองไปสีแดงเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องบวก status พื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเนาะตัวเนี้ยนะครับเห็นปะมันทำ4ดาวเนี่ยแต่ว่า ต้องรอดูว่ามันจะอัพเวลได้ถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็จะได้ตรงพวกนี้มาอีกเนาะเราก็จะทำของอันอื่นเนี่ยมันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวละครพวกนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มันดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างตัวพวกนี้เนาะ เดี๋ยวต้องดูว่าไหนที่มันเกี่ยวข้องกับ speed เราก็จะเอาอันนั้นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ต้องฟาร์มตัวนี้นี่เลยครับ ตัวละครที่มันเป็นตัวที่มันเป็นสาย speed เนี่ยก็คือ ตัว ตัวไหนอะอยู่นี่มั้ง นี่ตัวนี้ นะครับถ้าใครที่เป็นสาย speed อะให้ฟาร์มตัวนี้ไปเลยนะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย หลังจาก turn ของร่างหลักเนี่ยทำการโจมตีตามซ้ำเนี่ยเป้าหมายหลักสร้างความเสียหาย 120% แล้วก็ได้ speed เพิ่มขึ้นมานะมันก็จะดีมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเลือกตัวดีๆนะว่าเราจะเอาตัวละครไหนเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมลองฟาร์มก่อนแล้วกันสำหรับในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็น shell สีแดงหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์สีแดงเนาะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะบวกในส่วนของตัว speed เพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะเพราะว่าเกมเนี้ยในการที่เราเล่น arena เนี่ยสำคัญเลยคือตัว speed นะครับถ้าเรามีตัว speed ดีๆเนี่ย damage เราก็จะยิ่งเก่งไปด้วยนะครับเพราะว่า หลายๆตัวที่มันเป็นตัว speed เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของตัว buff ให้กับเราด้วยหรือว่าเราอาจจะเอา speed มาดึงตัว buff ให้มันไวขึ้นแล้วก็ buff ไปแล้วก็เอาตัว damage เนี่ยตีไปตุ้มเดียวก็หายแล้วนะครับ นะก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ